สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์สุขุสุขคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ มาพบเพาะกับสองบ่ปีใช้ด้วยคือเก่าพี่น้อง มื้อเช้านี้บ่ปีพาเบาสู้เพิ่นไปตลาดคำแปงพี่น้องเอ้ย พาไปตลาดคำแปง ได้ได้สิ่งได้อย่างพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ บ่ปีสิพาไปเบิ่งอันนั้น ยังวะกิจการใหม่ของน้อยๆกิจการใหม่ของน้อยๆก็คือลุงบานกับไอ้เชษ เรากำลังอันนั้นมุ่งอันนั้นพี่น้องบ่บีบ่ทันถ่ายจ้าเถื่อ บ่บีสิลองไปเบิ่งกิจการแน่หน่อย หลังจากที่มา การตัดผมจริง แต่ก็ มาเฮ็ดอะนะเอาเอาร้านตัดผมมาเฮ็ด ตูกลางน้ำพี่น้อง มันกำลังมุ่งแต่ว่าบ่บีบ่ทันไปถ่ายแต่ว่าถ่ายตั้งแต่มื้อนะกินอันน่ะกีซ่าพี่น้อง กีซ่า มื้อนั้นแต่ก็แต่ว่าบ่ทันได้เห็นกลางเวทเนาะเดี๋ยวบ่บีสิพาไปเบิ่งตอนนี้เพิ่นกำลังมุ่งเป็นดุเป็นด่างเมื่อแต่พี่น้อง ไป แล้วบ่บีสิพามาเบิ่ง แต่ว่าบ่ได้เห็นยามกลางเวทพี่น้อง พ่อเฒ่ากับลูกเขยมุ่ง ลูกเขยก็อยู่หลังคา เป็นจังไงลุงวาน แล้วอยู่ว่าไง สองมือแหละมุ้งสองคน โอ้เป็นตะหมวนนะ แต่ว่าน้ำมันอยากคุ้นๆแน่จังหน่อย ว่าเป็น <coughs> สองมือมาท่านแล้ว ไปมาคอยมุก เอาไปบ่มีเข็มถ่ายก็ต้องมาเบิ่ง พ่อเฒ่ากับลูกเขย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดกันก็ มาที่แล้วสิต่อกันไหนซะ
ว่า เอาโลนแล้วมาบี
บิน โดนบินต่อกันบ่
สบายดี
ไปใส่ เออ นี่
ในน้ำเดือดใส่
น้อยๆสิเปิดร้านตัดผมใหม่บ่จัก แน่นะ ในจ้า เป็นหมาหมอ โอ้ป่า เอ่อ ไอเซตเราเป็นเราเราจะเคยเห็นงานก่อสร้างไหมเนี่ยไอเซต
บ่งานผ่านๆเอา
โอ้ งานผ่านๆเนาะ หรือว่าเคยเห็ด
เคยเฮ็ดแต่ยิง ยิงน้อย
อ๋อ
บอกไม่ค่อยได้เฮ็ดปานใด
อดนะ บ่มาดอก มาหยอก
เคยเฮ็ดแต่ยิงมีแต่ฉีดน่ะนะ
อ๋อ อืม
อันนี้สี
สังกะสีนี่บ่
สังกะสีนี่เพิ่งเคยออก
น่าจะเพาะอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางอ่ะ ร้านตัดผม เอาไปแคบหน้า
แค่นั้น เว้าอิหยังก็เว้าตาม
<laughs> มายังก็บอกตาม
เอาไม้สังไคมา
อดโห เนี่ยอดมาอดก็อดนับมึงเนี่ยติ นะ
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยนะโอ้ย
เออ
เฮ็ด บ่บิบ่มีกี่สายกันเลยมาเบิ่งเด้อเพราะว่า พอดีเป็นมุกเนี่ยนะ พาว่าซุกไปตลาด
แล้วแล้วหาเกียร์มาหานะเปิดเลย
แล้วนี่สิขายยังขาแวะบ่นี่ ตอนเฮ็ดกับขาหมู
ยาขาเป็ดเยอะหรอก
ตอนตอนเปิดร้านตัดผมพี่น้องเอ้ยขาหมูสองตัว ตอนเอามาเฮ็ดจ้านี่ก็คือสิได้สนองหมูกระทะบ่ได้หมู
ก็ลบแต่ว่าเฮ้ย
เฮ็ดแบบอยู่นี่เด้ ได้คอนเทนต์อีกแล้วเนี่ย เปิดร้านตัดผม อดเอ้ย ไปอยู่ก่อน
นักกีออนไอกีออน เอ
มันคืนนี่หักเบิดคืนพี่น้องเอ้ย
อเฮ็ดเป็นเลย อาสบายดี
สบายดีเบิ่ง
เออเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง
ดีปุ๊
เออเฮ็ดแต่ยกมือเดียวกับยกมือเดียวเนาะ
เออ มาแล้ว หมอนี่ เห็นเห็ดหยังก็เห็ดน้ำพี่น้องเอ้ย มันคืนนี่เพิ่นหักเด้อหักจนอีเมลเราเมื่อยเพิ่นก็หักก็ตื่นได้นี่พี่น้องสิบโมงนะ จะเป็นหยังลูกหักบ่ ฮะ หักบ่จะหักบ่ หมด แล้วอยู่นอกนอกมื้อนี้เนาะ
เออ เนี่ย พาไปแล้ว ค่ำ
หายังเรียนมาอ่านสะดอง
ที่ค่ำแล้วพอดี มื้อ แว่นตะกวากูแต่มันแว่นตรง
ใช่เดี๋ยวบ้านมาได้เฮ็ดอันนั้นออกไปบ่ซะ มาเซ็ตอันนั้นฮะแนวย่างแบบนี้พี่น้องก็ไปเบื่อมาส้มบิว โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้างเตะสังกะสีระดุกเด้อ ต่อพี่น้อง
เนี่ยนะ
ไม่ต้องไรหรอก อืม ซอยกัน
บันไดนี้ก็
มาพี่อ้นอ้นอ้น
อ๋อมันยังเหรอ
หอมกับปะโกดเหมือนมันหาขึ้นนะ มันกินได้ อีเมท่าอียังเห็นมันละ
กินหลายจนหากบ่
อืมกินได้จนหา
แค่เป็นคือ
กุ้งก็กินได้กูหมูขึ้น เอ้ย อันนี้แจ๋ว พี่น้องเอ้ยบ่บีบไปตลาดก็บางซุกมัน
คุ้มเหรอ
แม่สั่งหน่อยทุ่งหนึ่งสิบหาพันแต่ว่าทงทงเขาขายให้สหาพันเขาสิเมื่ออันนี้ แต่ว่าเขากินแน่เลยสหาพันกะ
ใครกินแล้ว
สี่สิบ บายบาทเนาะ
ห้าสิบบาท
นั่นวะ
น้องอะไรใคร
ห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันได้กว่านี้แต่ว่าพวกก็ยุบยิบนี่
น้องอะไรใครกินได้ปะ
แล้วก็อันนี้ของปูดไปใหม่บ่ มันก็โพดก็ซื้อมาได้แต่เท่านี้นะพี่น้องเอ้ย
บูได้
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีป่าลูก
ไป ไปตลาดก็บางซุก
ใครกินแมวอันนี้ได้ปะ
สวัสดีป้าลุงก่อน
โดยสวัสดีปลาดุ้งก่อน
สวัสดีป่าลูก
โอ้ย
สวัสดีป่าละ
เอากินอย่ากินได้ มันแข็งมันสิดิบคอ
เอาสิกินเขาพี่น้องเอ้ย
ตาย
มาเด้อพี่น้องกินเขา
ยิบกินที่ละตัว ทำไป มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
กินไม่ไหวใช้ปาน
น้องอ้นหะขึ้นในอย่างงี้เดี๋ยวบ่
อย่างนี้กูบังมาเบิ่งซอยอีเมนะฮะ
จะผอมแห้งมันขึ้นเลยจนจนวันไหนนอน
คุณน้าเกิดนี่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าว
แบบเนี้ย
ฮะ
เจ้าเจ้าเกิดท้าทอแบบนี้
บ๊อบบี้ไปเบิ่งกิจการใหม่ของแม่น้อย
เจ้าเกิดเจ้าเกิด
เพราะว่าบ๊อบบี้บ่เคยถ่ายยังของเว้ย
ชุบทองคอย
กิจการอย่าง
กิจการก็คือถูกมัน
หลานตะทมเหรอ
บ่มีคลิปลงพี่น้องเอ้ย
ถ่ายเลยแล้วค่อยกองมา
แม่งาเกิดเนี่ย
โอ้ย
ว่าไปถ่ายบอกเหมือน
บ่
อืม
ถ้าออกไม่ได้คลิป
เอาพี่ปะ
อะไรวะ
เอาซุปกับเสร็จอัน
ไปกวดบอก
อืม
เห็นไหมยาละเกิด
ไปถ่ายสุดอันนี้นะ
ไปหาหลอกหาหัวหา
ว่าอันบ่เห็นคันไปเนี่ย มันไปตอนเช้า
มาปากเนี่ย
ตอนแรกกูเห็นบอกตอนแรก
ตอนแรกเห็นอยู่
ชอบกูเลย
มาหลอกตอนแรกยังเขามา
ชอบกูเลย
หายใจอีเมลเฮ็ดกินเออหายแม่แต่หนึ่งเขามาเขาก็เฮ็ดกันเฮ็ดกินได้
จะกลัวอะไรหรอ
เดี๋ยวสิเอายังให้มันกินเดี๋ยวบอกเมื่อคืนนี่สงสัยกินกุ้ง
กูหาหกโต กินของกินบ่อยากเช้า
ถ้าทำถืออ่ะ
อืม
จะปลุกคนนอน
เอา ลูกนี่ปอก
อีแม่กินได้บ่
นี่นะเปิด
มันกินแล้วเรากินกับ แม่ทางหน่อยผู้ใดเคยกินนะพี่น้องเลย
คอยก็กินดังเปีย
ยังกินดีๆเวลาหาคลิปมันเฮ็ดดีๆ
เออ เอา ยังเลยพอ
เอาฮัม
จะกินน้ำเย็นที่จะชี้ไข่
เนียวๆเขาอันนี้นี่แก
ว้าย ถ้าเปี้ย
เอากัน
บอกกินน้ำเย็น
สาบานมากินหมามา กินแม่สั่ง
น้องอ้นกินน้ำเย็นบ่ มันอ้นอ้วนขึ้นนี่
บ่อนนะมันก็ไปอ้วกนะบ่อนนั่งของน้ำ
ใครกินน้ำเย็นไหนวะ
ดู
อยากกินบ่ มันกินอะไรบ่
กินโดดกินโดด แม่ไม่เห็นกินมาหรอ มานั่งเลย
อังดี
นางก็ก็อย่าลืมเจ็บเจ็บแตกเสียบยาเหยียบนิ้ว
อ้าวลงไปยังน้ำเร็วค่ะ
หาเจ็บปะ
น้องกินดีๆแล้วก็สบายดีป่ะลูก
หากินได้
สบายดีป่ะลูกมามาพี่พี่กล้องเลย
อ่าหากินนะ น้ำเย็นบ่ บ่น้ำอุ่นนะอาเจ็บคอ อาเจ็บคอเอาน้ำอุ่นนะ
แม่งสั่งหน่อยมันสิมักอยู่ในต้นนี่ยังว่าหลาย
แล้วก็กินยาหา
ทำชา
ที่สุด
มาเช้าได้เออบ่เอามาหากินนะ
ต้นพูด
บ่เลยลองไปแย่บ่
งูมีเหรอต้นพูดนะ
ต้นซ้ำซ้ายอยู่หน้าดิ น่าสบายค่ะ
เออมันแก่แล้ว
อะไรวะ
เอาไปบ้าง
จะไปรักไข่วะ ไข่คอยังไม่ให้เอากินเลย
ต้นซ้ำซ้าต้นคูนต้นแก่
อันตอน
แก่
ก็มี ต้นบาต้นจิกต้นเนี้ยต้นหญ้ามันสิมักไหม
แม่นแล้วก็
เบิด
ต้นเลี้ยงแบบหนึ่งตัวไปเนี่ยก็อีก
ฉันจะเบิดจะท้องทีบะ
มันมีหลายเนาะแล้วแต่มันสิอยู่ในต้นอีหยังเนาะ
ยาทองไข่เอือบี้เกลือ
อืม
แถวบ้านเฮามันหายาก
เริ่มเบิดแล้วเนาะ
นะ
เวลาข้ามแปลมันเกือบไป
ยายบอกไป
ใหญ่กว่าจ่ายของหอยเนาะ
อย่าเฮ็ดกินน้ำ อืม
แบ่งน้องกินน้ำ
อืม เอาแบบ
อยู่บ้านกูใส่เสือตัวนี้อะไป เสือกูไม่มีสองตัว
มันจะเป็นยัง
บ้านนี่ก็ต้องคลิปเสือตัวนี้
ของมันไหนคนเดียวตัวมือเอาซองเลย
ฮะกูเอาของมึงมาใส่ได้นะ เอาขอหมากเสือมีข้อ มึงเปิดสู่ใจกูคือ
เฮ้ยมันปนกันกูจะเอาไปมึง
ยังเหลือคือเก่าพี่น้อง
ก็คือตอนยังหน่อยเนาะ
ตอนยังหน่อยโอ้ยคือแล้ว
ไม่อยากกินกะของกูเลย ของกูเลย
แล้วก็ไปใส่หอบเสือแล้วก็ค่อยกินที่แต่ตัวสองตัว
คือว่าแถวแถวบ้านเนาะตอนได้กินเนาะ
อ่ะ เอาเลยพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามและก็รับชมบ๊อบบี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเนี่ยสายปาน
ไปไปลูกนะ
บ๊ายบา ยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย